เกาะสยอง เรื่องที่น่ากลัวที่เคยเจอของเราไม่ใช่เรื่องผีนะ แต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อประมาณ 6-7 ปีก่อน เรากับครอบครัวตั้งใจกันจะไปเที่ยวกันที่เสม็ดมั้ง จำไม่ค่อยได้ คือบ้านเราอยู่จอเชียงราย กว่าจะเดินทางถึงเสม็ดต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน พ่อจึงตัดสินใจแวะไปนอนพักบ้านเพื่อนสนิทของพ่อที่กทม เพื่อนของพ่อนั้นเปิดกิจการค้าขาย พอไปถึงบ้าน เพื่อนของพ่อจัดที่นอนไว้ให้ที่ชั้นลอย คือบ้านรู้สึกว่ามีสามชั้น ชั้น 1 ลอย 2 3 จากนั้นแต่คนก็ต่างเอากระเป๋าของตัวเอาไปไว้ที่ห้องที่และอาบน้ำแต่งตัวเข้านอน ในห้องนั้นกว้างพอสมควรเลย มีแอร์ มีฟูกให้นอน แล้วจะมีหน้าต่างบานกว้างๆอยู่สองบาน แล้วจะมีเหล็กดัดล้อมไว้อยู่ด้านนอกทั้งสองบาน ซึ่งจะนอนฟูกเรียงกัน มีเรานอนริมสุด พี่ แม่ และน้อง นอนเรียงกันตามลำดับ ส่วนพ่อยังฉลองกับเพื่อนอยู่ชั้นล่าง พอนอนไปได้สักพัก เราสะดุ้งตื่นขึ้นมา ไม่รู้ว่ากี่โมง เพราะในห้องไม่มีนาฬิกา น่าจะสักตี 3 ตี 4 เราได้ยินเสียงแบบเหมือนมีคนมาเขย่าเหล็กดัด เราก็คิดในใจว่า เฮ้ย ใครจะมาเขย่าเหล็กดัดตอนนี้วะ แล้วนี่มันชั้นลอยนะ ใครจะบ้าปีนขึ้นมา เราพยายามไม่คิดอะไร ไม่สนใจ สักพักได้ยินเสียงจากชั้นบน เหมือนมีเสียงเด็กเดินเล่น ลากเก้าอี้ถอยหลังอะ สักพักก็วิ่งเอาเก้าอี้ชนประตู ดังปัง ที่รู้ว่าเป็นเด็ก เพราะเสียงฝีเท้าและการก้าว ซึ่งจะถี่กว่าผู้ใหญ่ พอชนเสร็จก็ถอย แล้ววิ่งเอาเก้าอี้ชนประตูใหม่อีกครั้ง ซ้ำๆ เราก็นึกในใจอีกว่า เด็กที่ไหนจะมาเล่นอะไรดึกดื่นป่านนี้ แล้วก็นึกได้ว่า ลูกของเพื่อนพ่อโตๆ กันหมดแล้วนะ เราก็แบบ อ้าว ว้าว ชิหายแล้ว เสียงทั้งสองก็ดังอยู่ตลอดเวลา เราก็พยายามสะกิดปลุกพี่ แต่พี่ไม่ยอมตื่น สะลึมสะลือพร้อมพูดว่า อย่ากวน จะนอน เราก็พยายามสะกิดอยู่หลายรอบ แต่ก็ไม่ยอมตื่น ในตอนนั้นเราเหงื่อแตกเลย ขนาดนอนอยู่ในห้องแอร์นะ สิ่งที่ทำได้คือ ท่อง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วนแล้ววนเล่า ท่องผิดบ้างถูกบ้าง นอนคลุมโปง เหงื่อแตก จนหลับไป เราไม่ค่อยรู้บทสวดอะไรหรอกนะ ไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่พอตอนเช้าก็ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง เก็บข้าวของขึ้นรถเพื่อที่จะไปทะเลต่อ พอขับรถไปได้สักพัก เราจึงตัดสินใจเล่าให้ครอบครัวฟังว่า เมื่อคืนเราเจออย่างนี้อย่างนี้มานะ พ่อก็เลยโทรไปบอกเพื่อนของพ่อ เราเจออะไรมา เพื่อนพ่อก็บอกว่า มีหลายคนที่มานอนบ้าน ก็เจออย่างนี้แหละ ไม่ต้องกลัว เพราะเขาเลี้ยงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คล้ายกุมารทองอะค่ะ แต่ที่นี้จะเป็นเด็กชายกับเด็กหญิง เรียกว่าเกล็ดกับแก้วอะค่ะ แถมบอกต่อว่าเขาไม่ทำอะไรหรอก สงสัยเห็นเป็นเด็ก แล้วอยากเล่นด้วยเฉยๆ เฮ้อเฮ้อเคยถามปะว่าอยากเล่นด้วยหรือเปล่า เรานี่แบบขนลุกซู่เลยค่ะ แต่ขากลับก็ยังมานอนที่บ้านเพื่อนพ่อเหมือนเดิม ตอนเดินเข้าบ้านเห็นรูปปั้นเด็กชายและเด็กหญิง ตั้งตระหง่านอยู่กลางบ้านเลยจ้า แต่นอนรอบนี้ไม่เจออะไร เหมือนกับว่าเพื่อนของพ่อจุดธูปบอกว่าอย่าทำอะไรอีกนะ ประมาณนั้นค่ะ